Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยกลับมาแสดงผลภาพได้ตามปกติ ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ที่บนมือนะครับ ก็เครื่องนี้นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ เลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ปุ่มปิดไฟ เนี่ยฮะ เปิดไฟหน้าจอก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ต่อสายชาร์จนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ขึ้นสถานะ การชาร์จนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ตัวเครื่องก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะฮะ ไม่มีดับนะครับ นะ ไม่มีดับนะครับ หน้าจอทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนชิประบบไฟบนบอร์ดนะครับ ก็เป็นเคส by เคสไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่สามารถที่จะ ใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกหลังจากการซ่อมนะครับ ก็แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ